สวัสดีครับพ้อกับอ้ายเด่นนะครับ อยู่สวนสุขใจของเฮาครับมื้อนี้เฮามาเบิ่ง ฝรั่งหงเป่าสือนะครับ ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่ครับนี่ครับหงเป่าสือ1 2 3ครับมี8ต้นนะครับ มีแบบใหญ่นี่ประมาณ3ต้นครับเอ้ย4ต้น5 1 4 5ต้นครับนี่1ครับ อีก2ต้นนี่ เดินบ่ดีครับ เดินบ่ดี นี่ครับ1 2เดี๋ยวต้นใหญ่ครับสามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว4นะครับ มีทั้งหมด8ต้นครับพี่น้อง หงเป่าสือ ตอนพวกผมซื้อต้นมานี่ก็ต้นราคา ครับกิ่งทาบนี่ครับประมาณ350 250นะครับแล้วแต่ความยาวครับ มื้อนี้ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ้ง ผมกำลังทาบไว้ครับนี่ ทาบไว้ครับ เบิ้งในคลิปเขาก็ทาบ ทดลองเบิ้งครับ อันนี้คือต้น ฝรั่งขี้นกนะครับฝรั่งขี้นกมันจะทำให้มีรากแก้วครับเขาก็ทาบไว้ หลังจาก30มื้อเขาสิมาเลาะตรงนี้ออก เลาะให้บ่ให้มันเลี้ยงครับให้มันเลี้ยงตัวนี้เลี้ยงตัวนี้ อีก15มื้อเขาก็มาจะมาตัดนี่ครับรวมเป็น45มื้อนะครับ ลองเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดผมว่าไอ้ดินเนาะ มาทาบไว้นะครับ มื้อนี้ก็เลย พาพี่น้องมาเบิ่งมาส้มครับ นี่ครับถ้าติดกะสิ ลงนะครับในหน้า Facebook นะครับขาย ให้พี่น้องในราคาบ่แพงครับ ทดให้ทดลองไปปลูกเบิ่งครับหงเป่าสือฝรั่งใจแดงหรือ ราชาฝรั่งนะครับรสชาติ แซ่บครับรสชาติแบบรสชาติจัดนะครับ นี่ครับอันนี้เผาเห็ดขอกไว้เพื่อจะห่อยถุงนะครับ นี่ครับทาบไว้ ครับคางเห็ดคางไม้ไผ่นี่แหละครับง่ายๆ นี่ครับเห็ดง่ายๆครับลองเบิ้ง นี่ครับ ไปซื้อเพิ่นกันหลายบาทครับ เริ่มตั้งแต่100 บาทได้ครับเด้อ ผมไปซื้ออยู่สวนเพิ่น หรือขายตาม ร้านพันทั่วไปนะครับเอาก็มัดไว้แน่นๆนี่ครับรอบมึงว่าจะเป็นยังไง นี่คือหงเป่าสือนะครับ เป็น ฝรั่งที่ มีราคาดีครับช่วงนี้กำลังฮิตกัน แรกๆอ่ะผลผลิตกับโลละ150แล้วครับ อันนี้ปลูกวันถึงปีครับใกล้จะปีแล้วล่ะครับใกล้จะปีแล้ว สวนเขียวโล่งครับนี่ เมษาพฤษภา ช่วงปลายๆ พฤษภาเนี่ยครับ เริ่มลงต้นไม้ เกือบปีแล้วครับ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูนะครับ ไร้เมล็ดนะครับ ก็ปลูกแกมกัน เสริมกัน ปลูกหลายกว่าครับ เพราะว่าหงเป่าสือนี่ต้นพันธุ์มันแพงแฮงครับ 250 300 สะแพงสุด 350 นะครับ ช่วงนี้ก็จะมีต้นละ 100 150 แต่ว่ามันต้นสั้นครับ ก็เลยลงฝรั่งกิมจูครับ อันนี้ก็บ่ทันได้ห่อ บ่ทันนั่น ค่าเฮ็ดเวียกหลายอยู่ นี่ก็ถือว่าห่อไว้ครับ นี่ห่อถุงครับ ถุงทุกใบทางฆ่าเชื้อครับ มันเป็นถุงกระดาษครับ ถุงกระดาษกันแสงครับ ให้บ่ห่อบ่ได้ เพิ่นว่า ก็สิมี นี่ครับ มาฮอดนี่ ปลูกหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง นี่พามาเบิ่งบักสีดา ก็ถือว่ากินหมากไปแล้วเด้ครับนี่ กินหมาก กินหมากไปแล้ว นี่ กินหมากไปเรียบร้อยครับ แต่เก็บเดี๋ยวก็บ่ได้เก็บหลายครับ ตัดออกนำ เพราะต้นบ่ทันใหญ่ครับ นี่แหละครับ เอา ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมนะครับ สวนสุขใจนะครับ ตั้งอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อำเภอธวัชบุรี ตำบลมะอึนะครับ บ้านดงบ้านนา ก็จึงอยากเมกะเชฟ หรือทักมาในเฟซบุ๊กสอบถามก็ได้นะครับ อ้ายเด่น หรือทักในยูทูบนี่แหละครับ หรือเฟซบุ๊กวี วีรชาตินะครับเด้อ อยากมาชมสวน อยากมาเบิ่ง ผมกะใหม่กันแหละครับ เฮ็ดไปนำ พ่อเพิ่นเฮ็ดซอย พ่อกับแม่เพิ่นเป็นคนดูแลนะครับ กับแฟน ผมก็ทำงาน ลงมานี่ มาเบิ่งครับ อยู่สิละ 2 อาทิตย์ เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ปลูกได้ทุกอย่างครับ ปลูกผู้ใดมักอะไรก็ปลูกอันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ